ไม่ได้ค่ะ
พี่เบล
นี้ไม่ได้มาเป็นลุคนั้น ฉันเป็นสาวพระนคร
วันนี้คำดวงในคราบสาวพระนคร
สาวพระนครเขาไม่เดินแบบอย่างนั้นค่ะ
เขาไม่เดินเขาลอยมาเขาเป็นนางฟ้าหรือเปล่า
เขาตีลังกา
พี่เบลกลัวงูทำไงกลัวงูอุ้ยกลัวงู
นินทาได้ไหมคะ
สวย
มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า มาทำไมคุณ
รอคุณเดินพรม
รอ
คุณไม่เดินคะ
เพราะว่าฉันแดงอยู่แล้ว ฉันแดงอยู่แล้ว ฉันก็เลยไม่ต้องเดิน
แต่พรมมันไม่ได้สีแดง อะไรพี่เบลก็อ๋อ
พี่เบลก็เด็กนะอ๋อเหมือนกัน อ๋อเหรอ สติลสติลอ๋อ นั่งรอพี่เบลคนเดียว
ฮะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวจะจะปล่อยมุกเลย
รอพี่เบลคนเดียวเลย
วันนี้รอน้องคนเดียวเลย สวยมาก
สวยสวยสวย
แล้วฟุกรอไหมคะ
มากดีใจที่มา
สนุกมาก
ทำไมต้อง
ดีมาก
ใครฝากใครฝาก
อ้าวแล้วพวกเราล่ะ พวกเราล่ะ
สนุกสนุกอยากจะให้พี่เบลสอนท่าร้อยพวงมาลัย
ร้อยยังไงก่อน เล่นยากปะเล่นยากปะเบื้องหลังเล่นยากปะ
เหนื่อยอ่ะ
ขำเหนื่อยหรือว่าอะไรเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อย
ดูไป ดูไปนั่งขำอยู่คนเดียว
มันขำตั้งแต่ซ้อม แล้วก็ตอนเล่นจริงก็ขำหลุดขำอะไรอย่างเงี้ย
ยังว่ากั้นขำได้ยังไง
แต่ว่าเขาไม่ค่อยตัดออกนะ
เออ
เอาเหรอเหรอ
หมายถึงว่าตอนเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
มุกมุกไหนที่พี่เบลเล่น
เขาคงเห็นว่าแบบมันเยอะแยะไปหมด
มุกไหนที่พี่เบลเล่นสดคะ
ทุกอันเลย ทุกอัน พี่เบลชอบ
อันกินข้าวก็คิดเอง
ร้อนเหรอ
ก็คือนัดแนะกันไม่มันจะมีมันจะมีบทอันนี้อยู่แล้ว แต่ว่าคือจะลำดับยังไงจะกินอะไรแบบว่าลองดูซิอะไรอย่างนี้แล้วมันบอกว่ากินอันนี้ละกันเดี๋ยวต่อด้วยดับแบบด้วยอันนี้ แล้วมันก็ร้อนกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตจริงก็ร้อนอย่างนี้ป่ะ
แล้วสุดท้ายก็แบบข้าวติดคออะไรอย่างเงี้ย
เห็นภาพตัวเองตอนกินร้อนๆเลยอะแบบนี้เลย
หรอ
เล่นเหมือนมากแบบ
เย้ แต่มันมีอีกเยอะเลยค่ะตอน
ยังมีอีกเยอะเลย
ตอนไหนนะคะ อันนั้นก็คิดกับเจมส์นัดกันว่าแบบจับแบบนี้จับแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตลกอ่ะ
คิดเอง
ขำทุกมุกอ่ะจริง เรื่องนี้มุกเยอะมาก
นั่งดูไปขำไปอยู่คนเดียว
เย้
สนุกสนุกสนุก
ชอบ
พี่เบลจะเป็นพิธีกร
ต้องปั่นนะคะ ต้องปั่นให้เรตติ้งมันขึ้น
อุ้ยเรตดีมากเลย
เออ
เรตติ้งดีมาก
อาทิตย์หน้าเอาสักสี่อาทิตย์ต่อไปเอาสักหก
สบายมาก สบายมาก
ไปตามห้างแล้วไม่เปิด
ใช่ไปเปิดของบ้านคนอื่นเขาไปบุกบ้านคนอื่นเขาไปเปิดทีวีบ้านเขา
พี่เบลรู้ไหมว่าพี่เบลกลับมาทวงบัลลังก์เรตติ้งดีมาก ทวงบัลลังก์เรตติ้ง ใช่
อย่างนี้ต้องเลี้ยง
หาเรื่องเลี้ยงเบลเหรอ ไม่ใช่เบลเลี้ยง
สวยมากเลย
หาพี่เบล
เออใช่ สวยไหมอ่ะอุ้ยสิบเอ็ดขึ้นอ่ะ สิบเอ็ดขึ้น
ไม่จะถามพี่เบลว่า
ยากบอก
จะเป็นพิธีกรแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เป็นพิธีกรหลักอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหม
ซิกแพค
ในการยังไงอะคะ
ไม่รู้ว่าเห็นคุณเป็นพิธีกรบ่อยมากในช่วงนี้
ไม่อันนี้ก็คือมา
เก่งด้วย
support ข่าวสด
แล้วแล้วอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคะยาดมอ่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ขายเมื่อไหร่คะ
ไม่เป็น
ยังไม่ขายค่ะ ยังไม่เสร็จ
ต้องเอามา test ก่อน
ไม่เราได้ตัว
เอาเอา ลองลองก่อนลองก่อนต้องให้แฟนคลับ
test
อ๋อไม่ เออได้เดี๋ยวเอามาแจกให้คราวหน้า
อ่า
โอ้ยอัดแล้วอัดแล้วอัดไปแล้ว
มีตัวมีตัวอันเล็กๆได้ไหม <laughs>
ได้ สีสีเหลืองเหลืองนั่นน่ะ
งานพ่อพี่พลอย แต่ว่าอันนั้นยังไม่ใช่กลิ่นแรก
เอาเหรอ อันนั้นหอมแล้วนะดมทุกคืนเลย ใช่ เออ
มีหมดแล้ว จะซื้อทุกสี
รู้ได้ไงว่ามีหลายสี
อ้าวเขาโพสต์ไงคุณไม่รู้เหรอเขาโพสต์ไง
ทำไมใคร
ฮะเขามีไอจีแล้วนะคุณรู้เปล่า
เออว่ะจริง แล้วใครเปิดไอจีเปิดเองเปิดไอจีเองจ้ะฉันเป็นคนไปแบบ
ยอดฟอร์เป็น
เปิดเอง
ยอดยอดฟอร์เป็นล้านแล้วนะยอดฟอร์เป็นล้านแล้วนะ
รู้ยัง
ร้านอะไร
อ้าวไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวมันก็เป็นร้านเนาะ
เออใช่
คราวหน้าไม่เยอะประมาณร้อยแปดสิบคนใช่ไหมทุกคน
ฮะ
ร้อยแปดสิบคนจะ test
อ๋อเอาเทสมาให้ดม
เราเจอกันวันไหนนะเราเจอกันอีกทีวันไหน
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ที่สามทำอะไรอ่ะ
ไอคอน
เป็นพิธีกร
วาย วายเอ
อ๋อโอเค
จำไม่ได้
พรมแดงไหมคะ
จำไม่ได้
พรมแดงไหมคะ
พรมแดง
เดี๋ยวจะส่งสัญญาณบอก
โอเค
ไม่รู้อ่ะ
สบตาหงเห็นไหมว่าสบตาหง
ก็งานไหวเราก็คงไม่ได้รับรางวัลเนาะ
ไปประกาศแน่
มาลองเล่นบ้างไหม
เล่นวายเหรอ
ๆเล่นไหมเออ เอาปะ
เล่นวายเหรอ
ใช่
เขาไม่รับมันไม่ผ่านเกณฑ์
ไม่ใช่มันต้องอะไรนะมันต้องอะไรนะ จี แอล เออ
จี แอล
ไม่ รู้จักคำนี้เลยอ่ะ
จี แอล แปลว่า
ยูริ
ยูริ
ยูริอะรู้จัก
หญิงหญิงเขาเรียกยูริ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียก จี แอล เหรอคะ
อยู่อยู่นี้
ฉันก็พยายามตาม
แล้วเธอก็รู้ดิเธอก็บอกพี่เบลไปสิ
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่งง
Girl love you know
เอาเนอะเย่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 
Girl love
แล้วย่อว่าอะไร
จี แอล
เล่นไหมเล่นปะ
ฮะ
ถ้าพี่เบลเล่นพวกหนูตายกันหมดตรงเนี้ยแหละ
หรอ
เออจริง จริงจริง
อย่าเล่น
คู่ใครอ่ะ
เก้า
หงเรียกหง
ยังไม่ทันเล่นก็ใส่
ไม่มีใครอยากเล่นด้วยแล้วอ่ะ
โอ้ยมีเยอะแยะ จินนะจินนะจินนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่หงบอกไม่ได้
เป็นคำดวงก็ราคาดีแล้ว ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปรวมไหม
รวมนะเพราะว่างานพรุ่งนี้
ได้ได้ได้
พรุ่งนี้หกโมงเช้า
พวกเราอยู่ข้างหน้าอ่ะพี่เบลมา
ก็ยืนตรงนี้ไหมอ่ะแล้วก็แค่ให้เบลคุยตรงกลาง
พี่เบลมาตรงกลาง
เนาะพวกเราก็อยู่ตรงนี้แหละแล้วก็แหวกตรงกลาง
พี่เบลเข้ากลาง
ใช่
พี่พอไหมได้อยู่
ข้างหน้าย่อลงข้างหน้าย่อลง
ไม่อยากคุกเข่า ไม่อยากคุกเข่า
ไม่อยากคุกเข่าพี่ฟัง
ย่อเยอะ โอเคเห็นทุกคนเห็นทุกคน
นั่งไหม
ข้างหลังขย่งหน่อยนะจ๊ะ
ข้างหลังขยับนะคะ
แถว
หน้าย่อลงเลยข้างหลังมองไม่เห็น
หน้าย่อหน่อย
ข้างหน้าย่อหน่อย
โอเคข้างหลังยืดข้างหลังยืด
เดี๋ยวดูแลตัวเองได้
เห็นทุกคนเห็นทุกคน
สองสามโอเคหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
กล้องนี้กล้องนี้
กล้องติ่งนะกล้องติ่งนะหนึ่งสองสาม โอเค
กดเลยโอเคโอเคเปลี่ยนท่าโอเคเรียบร้อย
โอเคจ้า
อะไรนะ
วิดีโอไหมคะวิดีโอหนึ่งวิดีโอหนึ่งกลุ่มกล้องพี่ฝนนะไม่รู้เหมือนกัน
วิดีโอพูดว่าเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง สนุกมาก
ใครส่ง
พูดพร้อมกันใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ตอนแรกเขาก็นั่งหายเหนื่อยแล้ว ตอนแรกเขานั่งข้างหน้าพรมแดง
ตั้งแต่เช้า
นั่งเป็นแถว
ตั้งแต่เช้าเลยปากทาง
พอเสร็จ
หรอ
พอเสร็จปุ๊บ
ไม่เป็นไรเราจะได้ดูคนอื่นบ้าง
ไม่อะพอเขาออก ไม่มีคุณนั่นแหละถอยกลับไปหมดเลยไปหา
ให้ให้คนอื่นเขาดูแทน
ไม่ดู
ใครเลย
จองที่ให้คนอื่น
ใช่
มีน้ำใจไง
ไม่มันปัญหาอีกอย่างหนึ่งในชีวิตคือไม่รู้จักใคร
ใครอ่ะ
แล้วเราแล้วเราต้องถาม
รู้จักมันอยู่คนเดียว
เราต้องถามเขาว่าใครคะใครคะน้อง
เขาก็จะไม่พอใจ
ไม่ไม่เขาบอก
อ๋อเหรอ
แต่มีคนนึงอ่ะเราเรียกพวกเขาวิ่งหนีเลยบอกไม่ได้
อ่ะโอเค เออเดี๋ยวค่อยบอกกันนะ หลังบ้านมาบอกนะหลังบ้านมาบอกนะโอเค
ไม่มียี่ห้อ
พี่เบลอยากรู้ พี่เบลนะพัทยาเคยไป
ทุกคนเงียบทุกคนเงียบฟังฟัง
แต่พัดเธอออกจากใจไม่เคยทำ
ทำกันมาทุกครั้งไม่แล้วประเด็นคือจำได้ คนอื่นๆเขาจะแบบโอ๊ะเตรียมอะไรมาวะ
ใช่ใช่ใช่ท่องตั้งแต่แปดโมง
เฮ้ยไม่ได้ท่องอยู่
ได้ spoil ทุกคนไปหรือยังยัง
เห็นไหมใครมา
หมอเหน่งหมอเหน่ง หมอเหน่งหมอเหน่ง
ไป ไป ไปส่งเขา ส่งเขาขึ้นรถ
น้องว่าดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอ้ยเรารู้จักแต่
เหน่งเหน่ง
เป็นหมอจริงๆเป็นหมอ
เป็นหมอก็เนี่ย
เป็นหมอสัตวแพทย์
เล่นซีรีส์
ใช่
มารู้เลย
ไม่รู้แต่อยู่ช่องช่องช่องวันทีวี
รู้จัก
คือคือเวลาเขาประกาศเบลล่าเบลล่าอย่างเดียว
ดีแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
โอเคไปแล้วนะคะไปแล้วนะขอบคุณนะคะ
ไม่ได้ขอ
สวยจัง
ไม่ไป ขอบคุณค่ะ รับรองวึบวึบเลย
ใช่ให้กำลังใจพี่อ๋อย
งานบอลปีหน้านะคะ
ไว้ไว้ไว้
เบลเบลเอาขนมมาฝาก
ขนมร้านนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อยมาก ชีสเค้กหน้าไหม
ชอบยี่ห้อนี้มากเลย
มันอร่อยมาก
เขาบอกว่าอร่อย
อร่อย
กำลังจะทำร้านใหม่
เออ
เปิดร้านมาขาย
ร้านใหม่ที่เป็นร้านเดิมนะ
แต่หาที่ใหม่
ร้านเดิม
รอรอรอ
แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมี product ใหม่ออก
เกิดนิดนึงกินนิดเกี่ยวกับอะไรคะ
เซอร์ไพรส์
จะได้เก็บเงินถูก
อย่าดมเปิดที่หลังหรอ
เป็นของที่คุณก็ใช้ใช้กันอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
spoil
อะไรอ่ะ ปอยได้ไหมปอยได้ไหม ปอยปอย
ปล่อยไม่ได้
ทำไม
ฮะ
สอนย่อ เกี่ยวกับอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ
นิดนึง
หมูกระทะร้านหมูกระทะ อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่
ท่าทำไม
หรอ
เปล่า น้ำเปล่า เดี๋ยวก็รู้ค่ะเดี๋ยวก็ลงแล้ว
เออรอเร็วเร็วลงเร็วๆนะ
เดือนเดี๋ยวก็ลงแล้ว
พักผ่อนนะ บ๊ายบาย ยังสวยเหมือนเดิมบ๊ายบาย เจอกันนะเจอกันพวกเราจะเป็นยิ้มให้เธอเอง
อะไรนะ
ก็ไปยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม
เป็นแบบยิ้มเหรอ
ขอ
ไป
ไปเลย
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ไปก่อนเด้อ
ไปแล้วเด้อ
แล้ว
ไปแล้วเด้ออย่ารั้ง
เออแล้ว แล้วแล้วแล้วก็เดินกลับแบบนายฮ้อยขอขอหน่อย เร็ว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  เร็ว เร็ว โอเค
พี่เบลอย่าลืมยาดมนะ
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเดินกลับ
ร้อยแปดสิบ จีจี จีพี่พี่บังหนู